เป็นคอเกริวครับ
不愉快、消えて。
ตรงนี้ฮะก่อนอาวุธจะเข้า ตรงนี้ก่อนอาวุธจะเข้าก็คือเป็นคอเกริวนะครับผมแล้วเราโดนไปตรงนี้โอ้โหเจ็บหนักเหมือนกันนะพอมันไม่มีเม็ด gem อะ
みんなが俺の肉体を見ている。
ตรงนี้ซูเปอร์อลอยโมเมนตัมตอนนี้ทีมที่ดีที่สุดตอนนี้ใช้เกริวนะครับเกริวพร้อมกับคูริพูริพิซันเนอร์นะครับ
見ている。受けてみろ。
แสงแฟลชโจมตีอันนี้เราอยู่ฝั่งสีฟ้าเราเป็นฝ่ายบุกนะครับเราจะได้ไล่ ulti ก่อนนั่นเองนะครับ แองเจิลโอบลัดไปตรงนี้ได้เกริวกันชุบมาครับรอดูกัน
ミサイル発射。
สุยฮาโซรมยิงกดทับจุดกดเซลอันนี้เป็นการ warm ก่อนอาวุธ สาม ดาว สี่ ดาวจะเข้านะครับผมอันนี้คือแบบ warm กับบิ๊กปาป้าไงครับว่าบิ๊กปาป้าก็
不愉快、消えて。
ตัว bug เหมือนกันนะครับผมคอเกริวกลับมาอีกครั้งหนึ่งณจุดจุดนี้ครับติด stun ไป เพราะว่าเราได้แรง ulti ก่อนครับแล้วเขาได้ซูเปอร์ลอยดาชายเรามาครับต้องมาดูกัน
ミサイル発射。
ซุยฮัโซครับอีกทีนึงครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นจากฝั่งบิ๊กปาป้ามายัดหน้ามาจังหวะนี้เราติด stun ตัวไหนบ้างเราติด stun สองตัวนะสามสามตัวหรือเปล่า
受けてみろ。
ไม่ครับแค่สองตัวก็แสงไฟโจมตีสวนคืนกลับไปมีกระตุกเล็กน้อยฮะมีกระตุกเล็กน้อยตรงนี้
不愉快、
ปุยุไคเฮเตะคืนจิตบทขยี้ยัดหน้าไป
消えて。
นี่ฮะ จิโกโยจิจิโกโยจิไปติดโล่ทุกตัวแน่นอนอย่างนี้มาดิครับก็มาดิครับแล้วได้เราเราได้เกริวเขาได้ซูเปอร์อลอยได้ใช่
不愉快、消えて。
คืนจิตบทขยี้สวนคืนกลับมายัดหน้ามาตรงนี้แต่ว่าเม็ด gem เราเยอะมากๆเลยนะดูเม็ด gem แฟลชประกายแสงดีๆนะ
みんなが俺の肉体を見ている。
โดนซูเปอร์อลอยได้ใจของเราเองยัดหน้ามาแต่ว่าโอ้โหนี่ฮะเม็ด
見ている。
不愉快、
gem เม็ด gem แถวหน้าเราเยอะจัดนะฮะตรงนี้ฟูยุไคเฮเตะสวนคืนกลับมาครับจิโกโยจิต่อครับแต่บอกเลยว่าคอเกริวกันชุบที่ของแท้นะครับของแท้
消えて。不愉快、
ฟูยุไคเฮเตะครับคืนเจ็ดบุกยี่สวนคืนกลับไปเท่าไหร่
消えて。
สามสิบห้าล้านป่ะ จิโกโย โอ้โหแต่คอมเมนต์ gem เขาก็เยอะเหมือนกันครับตรงนี้มาครับ แล้วรีเลือดขึ้นมารีเลือดขึ้นมามาตรงนี้
ミサイル発射。
ซุยหาโซ่ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับสวนคืนกลับมานะจุดจุดนี้ยังไงติด stun ไหม โอ้โหเป็นโอ้โหแล้วเมื่อกี้เราติดไม่เป็นไรอย่ามาเคลียร์ด้วยฟูบุกิครับฟูบุกิเคลียร์
不愉快、消えて。
stun ให้ครับตรงนี้ฟูยุไคจิกุโยจิไปแล้วโอ้โหนี่มันเป็นศึกของเกริวกินซุปฮะ เกริวกันซุปมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหมาครับโอ้โหแล้วตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
ตรงนี้ซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมสวนคืนกลับมาครับก็ยังไหวอยู่เม็ด
見ている。
gem เหลือเยอะจะจัดจริงๆนะตรงนี้
ミサイル発射。
ไปกันต่อครับซุนโรยิงกดทับจุดกดเส้นซุยฮาโซ่ขึ้นไปอวกาศขีปนาวุธลงมากระย่ำหม่อมติด stun กันไปครับฟูยุไคเฮเตะครับนี่เพิ่ง
不愉快、消えて。
turn แรกนะจะบอกว่านี่คือเพิ่งเพิ่ง turn แรกนะฮะ จิโกโยจิเม็ด gem เยอะนักหรอจังหวะนี้ยัดหน้าไปฮะเอาเรื่องนะตรงนี้แล้วใครไปหวั่นวะเนี่ย โอ้โหนี่ฮะไม่มีลูกไฟใช้ครับสำหรับคูลีครับแล้วถึงกระค้างไปเลยทีเดียวเชียวฮะเกริวกลับมาในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วแฟดต่างคนต่าง
みんなが俺の肉体を見ている。
แฟดต่างคนต่างติด stun อยู่ก็เลยเป็นโมเมนตัมกระย่ำหม่อมจากอลอยดาร์กชายจากฝั่งสีฟ้าได้ไล่
見ている。
ulti ไปก่อนแล้วตรงนี้แอนโจโอ้ลาสวนคืนกลับมาแล้วไปกันต่อครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับอายัดหน้าไปเลยมายัดหน้าไปยัดหน้าไปนี่ฮะโอ้โหติด
ミサイル発射。
stun กันไปแล้วคืนจิตบทขยี้ครับกรึบไปตรงนี้กรึบไป
不愉快、消えて。
みんなが俺の肉体を見ている。
โมเมนตัมกระย่ำหม่อมสวนคืนกลับมาบ้างฮะ
見ている。
ก็รับแรงกระแทกครับสวยงามครับตรงนี้คืนจิตปกขยี้มาอีกแล้วเอออันนี้ไล่
愉快消えて。
ulti เท่านั้นยังไหวยังไหว นี่ฮะคอเกลิวฮะข้อดีของมันคือ มันไม่เหมือนคออัศวินจักรกลตรงที่ คออัศวินจักรกลมันมันเพิ่มเม็ด gem ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมีตัวเพิ่มเม็ด gem เยอะแยะเต็มไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ลอยดักชายไม่ว่าจะเป็นทัศบกิแล้วมีหลบหลีกแฟลชประกายแสงเพราะฉะนั้นคอเกลิวมันยื้อจนถึงสิบ turn หรือเปล่าต้องมาดูนะตรงนี้โอ้โห
不愉快
ฟูยุไคเฮียเตะอีกแล้วครับคืนจิตบอกขยี้ขยี้ใจ
消えて。
ตรงนี้จิโกโยจิอีกแล้วโอ้โห แล้วเราได้ภูลีไปโอบกอดซุปเปอร์อลอยดักชายด้วยไงตรงนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้ครับ
不愉快
ฟูยุไคเฮียเตะครับอาศัยจังหวะของทัศบกิในการไล่
消えて。
ulti มาครับจิโกโยจิ อีกทีหนึ่งแล้วเกล่งตามาครับตรงนี้ เอาละครับเองโจ ลัดมาตรงนี้ครับมีลูกไฟใช้แล้วแล้วใส่เกเร็วกันชุบมาจังหวะนี้สนามแรงบิดได้แรงตีต่อครับซุยโซรมยิงกดทับจุดกดเส้นครับ โอ้โหเนี่ยแหละความยาวนานของ meta นี้ฮะบอกเลยว่าพอเป็นเกลิวแล้วคือมันเหนื่อยฮะ
不愉快消えて。
มันเหนื่อยฮะตรงนี้แล้วตัวบั๊กเจอกันนี่คือเรียกได้เลยว่า stack ต่อ stack ฮะ ดวงด้วยหรือเปล่าครับตรงนี้ว่าจะดูว่าแองโจอบรัดใส่ใครครับสำหรับภูริภูริพิซเนอร์นี่ใส่เกลิวกันชุลยัดหน้าใส่ทีมตัวเองไปสิบสี่ล้าน damage แล้วกลับไปทีนึงก็ดูสนามแรงปิดไปก็ซุยฮาโซ่ดีครับระดมยิงกดทับจุดกดอย่าลืมนะครับนี่เพิ่ง turn ที่สองนะนี่เพิ่ง turn ที่สองเท่านั้นนะยัดไปห้าสิบหกล้าน damage ติด stun กันไปสี่ตัวครับตรงนี้ฮะแล้วซุยฮาโซ่อีกทีนึงครับโอ้โหไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะถึง turn ของตัวเองด้วยยัดหน้าไปอีกทีนึง เอาละครับตรงนี้ครับฟูยุไคเฮียเตะอีกแล้วคืนจิตหลบบทขยี้ไป
不愉快消えて。
นี่คือนี่คือเม็ด gem มันยังไม่ลดเลยเนี่ยเม็ด gem ยังไม่ลดเลยฮะนี่คือ turn ที่สองฮะมันจะทรมานจิตขนาดไหนไปรับชมกันนะที่ทรมานคนดูจัดๆจริงๆฮะ ผ่านไปห้านาทีเข้าสู่ turn ที่สามแล้วต่างคนต่างติด stun กันอยู่แล้วก็โมเมนตัมกันย่ำหม่อมส่วนคืนกลับไปอีกเลยยี่สิบสามล้าน damage จากการไล่ตีโอกอดแห่งรักแล้วเอาเกลิวมาอีกแล้วไงเอาเกลิวมาอีกแล้วเราดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับ ไปครับตรงนี้ยัดหน้าลงไปแล้วที่เมทัลไนยังติด stun อยู่แล้วติด stun กันไปสามตัวเหมือนเดิมครับข้างหน้าครับฟูยุไคเฮียเตะครับในการไล่ตีแล้วแองเจิลขอดีๆได้ไหมแล้วเขาเอาแฟลชประกายแสงเราไปแล้วแฟลชประกายแสงเราจะ
不愉快消えて。不愉快消えて。
เลือดจะหมดครับฟูยุไคเฮียเตะเลยยังมีโล่เกลิวกันชุมฮะแล้วยิ่งระบบใหม่มาด้วยคือ มันจะมีโล่ของเกลิวขึ้นมาซ้อนอีกอันหนึ่งคือแบบโอ้มันจะยาวนานจะจัดขนาดไหนต้องมารับชมกันนะแล้วยิ่ง Tank Top Master นี่เอาออกไปแล้วด้วยครับมันไม่มีตัวเซตหย่อนะฟูยุไคเฮียเตะไปครับโอ้โหดูความทรมานของ
不愉快消えて。
meta นี้ครับจีกัวโยจิอีกทีนึงนี่เพิ่ง turn ที่สามเท่านั้นแล้วบอกเลยว่ามันนานจัดๆจริงๆระดมยิงกดทับจุดกดเส้นจากฝั่งบิ๊กป้าป้ามาครับ ยัดหน้ามา ยัดหน้ามาตรงนี้ บอกเลยว่าปิดเทอมนี้หัวใจว้าวุ่นเลย
不愉快消えて。
ใช่ไหมปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมน้องๆโอ้โหปิดเทอมแล้วมาเจอ meta แบบนี้บอกเสียเวลาชีวิตจัดๆนะครับผมกดข้ามไปเลยก็น่าจะดีแต่ว่าเราจะให้ดูครับเพราะว่าคนอยากดูกันเยอะครับว่าคอเกริวมันจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนี้แหละฮะตรงนี้กับจิโกโยจิเราเก่งแทนอีกแล้วหนึ่ง
不愉快消えて。
แล้วเม็ด gem เราเยอะมากๆฮะ
みんなが俺の肉体を見ている。
บอกเลยว่าเม็ด gem ทั้งสองฝั่งนี้เยอะเกินไปหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหโมเมนตัมกระย่ำหม่อมมาแต่ถึงจะ
見ている。
stun ยังไงก็ตามแต่เม็ด gem มันเยอะเกินไปครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับตรงนี้ไปวัดกันที่
ミサイル発射。
เอช พี ที่เหลือแล้วหรือเปล่า สี่สิบสี่ ล้าน damage แล้วรออะไรครับคืนจิตบทขยี้สวนคืนกลับไปนี่อย่างที่บอกว่านี่มันก่อนอาวุธเฉพาะเข้ามันก็จะนานๆหน่อยถ้าเกิดอาวุธเฉพาะเข้าแล้วมันจะตึงขนาดนี้ไม่ต้องมารอดูกันหลังจากนี้มาครับแองโจแองโหบโอบกอดรัดไปที่ภูลีครับ
不愉快消えて。不愉快
คืนจิตบทขยี้ยัดหน้ามาอีกแล้วนี่ยังไม่จบ
消えて。
turn ที่สามเลยจิโกโยจิโอเคไหมโอเคไหมตรงนี้เม็ด gem ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าคือ super telekinetic ตื่นดืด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 ได้แรงตีไหมทัศมากิถึงก็ค้างได้ทีเดียวเชียวอาจจะไม่ค่อยพิมพ์นะว่าซูรุคุนักอยู่โอเคครับท่านแน่
みんなが俺の肉体を見ている。
super alloy โมเมนตัมกระย่ำหัวใจเพื่อไปสามสิบหกล้าน
見ている。
damage โอ้โหแองโจอีกทีหนึ่งปาดไปใส่ super alloy ดักชายสวยงามจัดๆฮะ
ミサイル発射。
ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นซึ่งแน่นอนครับติด stun แน่นอนนะครับผมยังไม่ turn ที่หกครับนี่เพิ่ง turn ที่สี่เท่านั้น
不愉快
ฟูยุคไคเฮเตะคืนจิตบทขยี้ยัดหน้าไปอีกทีนึงนี่คือการไล่
消えて。
ulti แล้วมาต่อคืนจิตบทขยี้สวนคืนกลับมาอือหือมา
不愉快消えて。
ミサイル発射。
ครับ meta นี้มันก็จะยาวๆหน่อยโอ้โห เราต้องปิดแอนิเมชันไหมโอ้มันนานเกินไปนะนี่ตรงนี้ระเบิดเพี้ยแล้วเราได้ดักชายมาไงเราได้ดักชายมาแสงแฟลชโจมตีเพี้ยไปนี่เพิ่งถึง turn ของแฟลชประกายแสง
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วโมเมนตัมกระย่ำหม่อม
見ている。
ยัดหน้าใส่ฝั่งตัวเองไปสี่สิบสี่ล้านไปจัดไปสนามแรงบิดปีกได้แรงตีอีก
ミサイル発射。
โอ้โหบอกเลยว่าหนักบอกเลยว่าหนักได้สนามแรงบิดมาณจุดจุดนี้ ยัดไปติด stun ไปแล้วระเบิดเพี้ยฟูยุไคเฮเตะอีกแล้วพลังจิตบทขยี้กรึบไปกรึบไปแล้วไม่ทันไหนเลือดเม็ด
不愉快消えて。
gem เหลือน้อยจัดแล้วภูลีก็จะไปหวานเกลิวกันชุบติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วจุดจุดนี้ได้ลูกไฟมาใช้แล้วถึงไม่ทันไหนฝั่งตรงข้ามปีป้าป้าไม่มีลูกไฟใช้
不愉快
ฟูยุไคเฮเตะได้คืนจิตบทขยี้จากการไล่ตีของซัสมากิมายังไหวอยู่จิโกโยจิมาต่อแต่เม็ด
消えて。
gem เราเหลือเยอะเกินไปเม็ด gem เราเหลือเยอะเกินไปตรงนี้มาครับ แองโจโอปลัดมาที่ภูลีภูลีจะไม่ถูกภูลีพอภูลีกันภูลีอยู่
不愉快消えて。
คืนจิตบทขยี้ยัดหน้าคืนกลับมาอีกทีนึงก็ยังไหวจิโกโยจิมาก็ยังไหวฮะโอ้โหตรงนี้ แม่ ไปครับสนามแรงบิดไปได้แรงตีต่อ คืนนี้มันช่างยาวนานจริงๆศึกนี้ศึกนี้บอกเลยว่ายาวนานเกินไปแปดสิบล้าน damage ยังไงต่อแต่เม็ด gem เราเหลือเยอะอ้าวแล้วทัศภกิจไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามาใส่ซุปเปอร์ลอยดักชายแล้วมากลับมาอีกทีนึงซึ่งไม่มีลูกไฟใช้เช่นกันมาครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นแต่ของเรามีลูกไฟใช้ไงของเรามีลูกไฟใช้ก็ยัดหน้าลงไปดิครับตรงนี้ติด stun กันไปเออฟูยุไคเฮเตะ
不愉快消えて。
พลังจิตบทขยี้สวนคืนกลับไปบ้างจิโกโยจิติดโลทุกคนใช่ไหมลบโลกันไปแด่ลบโลกันไปหรือเปล่าโลหายเปล่าพี่น้อง โอ้โหแล้วถึงกับค้างค้างไปเลยซูเปอร์ลอนโมเมนตัมเฮ้ยเป็นศึกที่นานจัดๆจริงๆตรงนี้โอ้โห มาครับเข้าสู่ turn ของเกลิวซึ่งติด stun แล้วข้ามไปสู่แฟลชประกายแสงที่ติด stun เช่นกันแล้วเราก็ไปกันต่อโอ้เราต้องปิดแอนิเมชันแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอปิดแอนิเมชันแป๊บหนึ่งมันนิ่งมันนานไปไม่งั้นมันนานไปตรงนี้ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นส่วนเกินกับไปศึกนี้มันใช้ยาวนานยิ่งนักห้า turn
不愉快
ผู้ยุใครเฮียเตะเพราะฉะนั้นมันยังติด
消えて。
stun อยู่เอาล่ะตรงนี้แฟลชประกายแสงบอกขอไล่ติดคืนกลับมาบ้างดีโมเมนตัมก็ย้ำหม่อมบ้างดีตรงนี้ไม่ชื่อมาโอ้โหแต่เม็ด gem เราเยอะเหลือเกินเอาแต่แฟลชประกายแสงของเราติดโล่ไปที่เรียบร้อยเกลูกันชุบติดสจันมาครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นยัดหน้ามา
不愉快消えて。
โอ้โหยังไหวไหมเนี่ยมันสูสีจัดๆนะไม่ว่าใครชนะครับไม่ว่าใครชนะนะครับบัดดีอาลีด้วยครับไม่ว่าใครชนะผมเหนื่อยครับผม <laughs> ไม่ว่าใครชนะครับนักพากย์เหนื่อยครับแค่นี้แหละเออใช่ไหม
不愉快
เออไม่ว่าใครชนะมันไม่สำคัญเท่ากับคนพากย์เหนื่อยอ้าวแล้วใครไปหวานเกลิวกันชุบไปหวานแล้วจิโกโยจิต่อคนที่ถัดไปที่จะไปคือเมทัลไนท์หรือเปล่านี่ฮะเกลิวกันชุบลงไปนอนแล้วฮะเอาแล้วครับตรงนี้ภูลีก็ไปด้วยหรือเปล่าซุยฮาโซสวนคืนกลับมาระวังตายเองนะตรงนี้ยัดหน้ามาโอ้โห
消えて。
มาตรงนี้ติด stun
不愉快消えて。
ฟูยุไคเฮียเตะมาอีกแล้วสิบสองเลยเงินจิโกโยจีแต่เรายังมีเม็ด gem อยู่ใช่ไหมแฟลกายแสงอย่าเพิ่งไปหวานแล้วติดโล่อยู่มาแค่ตรงนี้ภูลีฝั่งสีแดงตีธรรมดามาว่าไม่มีไฟใช้จากลีป้าป้าภูยุไคเฮียเตะสุดคือกลับมาเพราะว่าเป็นการไล่กันตีจิโกโยจีต่อ
不愉快消えて。
โอ้พายุนายกมาโอ้โหมาครับเข้าสู่รักชายต่อยธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้แล้วแต่ของเรามีไงของเรามีไงตรงนี้ไปดีครับ ก็ไปดีครับตรงนี้สุวิหาโซ่เราโดนมีกดทับจุดกดเส้นต้องตายแล้วไหมอ่ะยังติดโล่อยู่อีกเหรอแล้วติดโล่ทั้งทีมครับยกเว้นซูเปอร์ลอยได้ใช้ที่เมเจมเยอะจัดตรงนี้จิโกโยจิไปดิเอาแล้วติดโล่ทุกคนอย่างนี้ก็รีพร้อมกันหรือเปล่ามาดิครับตรงนี้รีโล่โล่หาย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 เอาดีเองโจ้ได้ตัวอะไรมาไม่ได้ตัวอะไรเพราะว่าเป็นภูริแต่ว่าเราได้
不愉快消えて。不愉快消えて。
รวบมาตรงนี้ติดโล่กันอีกไหมจิโกโยจิตึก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 นี่ไงติดโล่อีกรอบนึงแต่เมทัลไนท์เขาไปหวานแล้วเอาเรื่องไหมล่ะตรงนี้เกลูกันชุบมาคือซูเปอร์เทคนิคอลตื่นดืดแล้วโล่หายโล่หายโล่หายตอนนี้เข้าสู่ turn ที่หกไม่มี stun แล้วแต่เขาไม่มีเมทัลไนท์แล้วเช่นกันแล้วเขาไม่มีตัวช่วยชีวิตอย่างเมลสกาดผ่านมาตรงนี้แล้วด้วยบุกิติดิสสกิมา
不愉快
ได้ไล่ ulti อยู่แต่ไม่เจมเราเหลือเยอะจัดจริงๆตรงนี้จิโกโยจิต่อ
消えて。
เอาละลูกตัวสวัสดีด้วยครับตรงนี้แล้วมากันต่อไปครับแบบกระแสของเราบ้างหรือเปล่าโมเมนตัมก็ย้ำหม่อมไปก่อนครับเป็นการไล่อันตีที่เหลือมันยังติด stun อยู่หรือเปล่ามาครับตรงนี้สุยาโซ มาครับไปครับลงไปตรงนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม ด้วยครับสมาชิกครับโอ้โห ไอดีลองน้องอลี่หรือเปล่าตรงนี้มุเกดิดิซิสกิอันนี้ใครอ่ะ โอ้โหรายงานตัวด้วยนะครับผมมิชื่อมาแปดล้านยังไหวอยู่ฟูยุไคเฮเตะอีกทีนึงแต่ยังยืนได้ทุกตัวนะเกริวถึงก็ติดโล่ครับแต่ว่าเรายังไหวไฟแสงโจมตีขึ้นแสงสวนคืนกลับไประเบิดเพี้ยไปดีครับจู่โจมอย่างแฟดแล้วทัศบกิแล้วไงทัศบกิสวนคืนกลับมาเป็นไอ้ลูกไฟเขาหมดแล้วเอาแล้วเกริวเราไปหวานแต่ไม่เป็นไรไม่หวานแม้วันมามากอยู่แล้วโอ้โหเกริวไปหวานแต่เราติดโล่กันทุกตัวมาครับฟูยุไคเฮเตะตรงนี้ต้องหายไปหมดแล้วล่ะหายไปหมดไหมยังติดโล่อีกเหรอยังติดโล่อีกเหรอจานตรงนี้โอ้โหแฟลชประกายแสงติดโล่ครับทัศบกิติดโล่ฟู ฟูโอ้ยจะบอกฟูบุกิฟูริฟูริพิซันเนอร์ครับไม่มีลูกไฟใช้ฟูยุไคเฮเตะมาตรงนี้ โอ้โหแล้วจิโกโยจิยังไงเราจะไปก่อนหรือเปล่าไม่ไหวหรือเปล่าไม่ไหวจะเคลียร์แฟลชประกายแสงบอกไม่อยู่แล้วบอกไม่อยู่แล้วตรงนี้ขอไปหวันก่อนละกันแฟลชประกายแสงบอกไม่เป็นไรครับเมทัลไนท์บอกตรงนี้เดี๋ยว damage เรื่อง damage เราจัดให้เราจัดให้ลงไปเลยตรงนี้สี่สิบเอ็ดล้านไปดีมาไล่ ulti ต่อด้วยด้วยทัศบกิต้องไปหวันหมดแล้วหรือเปล่าฟูริไปหวันไปทัศบกิก็ไปตัวหนึ่งไปไปลงไปนอนลงไปนอนเหลือแฟลชประกายแสงตัวเดียวรีโลขึ้นมาโดนซูเปอร์อันลอนโมเมนตัมกระย้ำหม่อมไปอีกห้าสิบห้า ห้าสิบสามล้าน damage ปูยุไคเตะรวบไปอีกจิโกโยจิต่อเอาดีแฟลชประกายแสงยืนไหวหรือเปล่าพี่น้องพี่น้องไม่ไหวดิติดโล่อีกแล้วเหรอตรงนี้โดนภูริจุ๊บๆไปแล้วมาต่อแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงได้ถึงที่เจ็ดเอาดีครับตรงนี้ปาดมาสิบล้าน damage เลยเหรอพี่น้องแต่เลือดเราเยอะนะเลือดเราเยอะนะซูเปอร์ลอนโมเมนตัมกระย้ำหม่อมไปตรงนี้เม็ด gem ของซูเปอร์ลอยดักชายฝั่งบิ๊กป้าป้าเหลือแค่สี่ครับเหลือแค่สี่ตรงนี้ยัดหน้ามา ยัดหน้ามายังไหวฟูยุไคเตะยังไหวแบบกระแสงโจมตีขึ้นแสงสวนคืนกลับมายังกินข้าวไปจบแล้วก็ยังไม่จบครับสำหรับ turn นี้ยังไงดี แม่เจ้ามันมานานขนาดนี้วะ โอ้โหมันมานานขนาดนี้แล้วแท้งแท้งของเราก็คือ ซูเปอร์ลอยดักชายที่วางอยู่ตำแหน่งข้างหน้านะครับโอ้โหจิโกโยจิโอ้เกรงแทนโอ้โหแบบกระแสงบอกเลือดเหลือนิดเดียวก็ไม่ยอมให้งั้นก็ต้องถึงพี่ของเมทัลไนท์ต้องขึ้นไปอวกาศเลยทีเดียวเชียวเพื่อลงมาขีปนาวุธนี่ยังไม่แตกอีกเหรอ ติดลบหลีกเหรอตรงนี้ไปหวันได้ยังไปหวันแล้วแล้วเหลือซูเปอร์ลอยดักชายที่เหลือเม็ด gem สองอันจะตายหรือเปล่านี่ยังไม่มีอาวุธเฉพาะนะต่อยธรรมดามาแล้วเหลือเม็ด gem เม็ดเดียวแต่เขาติดติดไม่ยอท้อก่อนหรือเปล่าจิโกโยจิโอ้สิบ turn โดนก๊อปปี้ตามน่าเบื่อจัดๆจริงๆตรงนี้โอ้โหคุณเฮอร์เมสบอกมาครับ โอ้โหบิ๊กป้าป้าถึงก็ต้องก๊อปปี้ meta นี้เกลิวกันชุกกลับมาพังงาดอีกครั้งโอ้โหนี่ครับ ยืนยันด้วยคุณเฮอร์เมสเองนะครับผม ตอนแรกใช้แฟลชปากกาไอ้ตอนแรกใช้อะไรนะใช้เมลสกาใช่ไหมใช้เมลสกานะครับผมแล้วเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนมาเป็นภูลีกับ กับเกลิวแทนนะครับแทนอัศวินจักรกลแล้วก็เมลสกานะครับตรงนี้มิชชี่สวนขึ้นกลับมาแล้วแปด turn ตรงนี้แล้วไม่เจมหมดฟูยุไคเฮียเตะนี่คือยังไม่มีอาวุธเฉพาะแล้วแรงจัดๆจริงๆจิโกโยจิต่อปึ๊บไปติดไม่ยอท้อแล้วเข้าสู่ turn ที่แปดอยู่ซุยฮาโซเราจะชนะไหมต้องมาดูกันตุ้ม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 ใครไปกินข้าวอีกจานหนึ่งได้เลยครับเพราะว่าติดโลเกลิวครับน่าจะอีกนานครับตรงนี้กินข้าวอีกจานก็ยัง กินหมดแล้วก็ยังไม่จบครับ กินหมดแล้วก็ยังไม่จบเพราะว่าติดโล่ครับไม่มีแทงคอมพิวเตอร์คอยเซตย่อครับแล้วฟูยุไคเฮเตะอีกทีหนึ่งโอ้โหจิโกโยจิต่อ แม่จ้ามันจะนานขนาดนั้นอะไรจะนานขนาดนั้นแองโจซึ่งเอาไปก็เท่านั้นครับเพราะว่ามันไม่มีตัวอยู่แล้วนอกจากฟูฟุกิที่ยืนอยู่เฉยๆ ไปครับโมเมนตัมกระย่ำหม่อมมาโอ้โหแต่เรายังเหลือไม่เจมอยู่แล้ว turn ที่เก้าซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมสวนขึ้นกลับไปบ้างแต่เขามีโล่อยู่ซึ่งแปลว่าเขายังไม่ตายง่ายๆแน่นอนตรงนี้โอ้โหถึงมี damage ก็ตามฟูยุไคเฮียเตะอีกทีนึงโอ้โห damage ไม่เข้าแล้วครับ น่าจะสิบตาน่าจะสิบ turn อะตรงนี้รีเลือดขึ้นมาโดนรวบมาจิโกโยจิต่อ หมดยางโล่หมดยางแต่ติดไม่เอาท้อหรือเปล่าตรงนี้ติดโล่อีกกดพิการซุยฮาโซ บีบคอแน่นอนจังหวะนี้เล่น อาร์ วี สามตาก็ยังไม่จบ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น จิโกโยจิเออเอือมาติดโล่มาดิโมเมนตัมกระย่ำหม่อมไป ตรงนี้มิดที่อือก็ยังยืนได้ คีเตะอีกทีหนึ่งจิโกโยจิ เออติดโล่อยู่โอเคภูริแองเจิลแล้วเราไม่พลังลูกไฟหมดเลยทีเดียวเชียวแล้วเขาได้เปิดก่อนมาเปิดมาเลย ปึ๊บมาตรงนี้ได้เม็ดเจมไหมไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะรีเลือดขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็กระย่ำหม่อมสวนขึ้นกลับไปบ้างติดโล่อีกแล้ว โอ้โหน่าจะจบในขณะที่เราเลือดเดี๋ยวเยอะกว่านะครับผมก็เห็นกันชัดๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเออบอกไว้ก่อนเลยว่ากดไลค์ให้กับคลิปนี้กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแต่ยังไม่ลากันเราจะดูให้จบก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูประวัติด้วยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วผมคอกีริวเขามาจริงนี่ก่อนอาวุธเฉพาะมานะถ้าอาวุธเฉพาะมามันจะขนาดไหนมันจะจบในสิบ turn ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอรับชมกัน to be continue นะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้สิบ turn ก็เอาไม่ลงนะครับผมก็ติดโล่อยู่เออมาดูกันก่อน สิบเก้าล้านยังไงฟูยุไคเฮเตะทำ damage ไปก็เท่านั้นเพราะว่ามันติดโล่เรื่อยๆโอ้โห เรื่อยๆขึ้นมาแล้วเฮ้ยมีหวังหรือเปล่า มีหวังไหมตรงนี้จิโกโยจิไหมสิบ turn แล้วเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เอ้า นี่แหละฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูประวัติ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เฉยเลยวะ นี่ครับผลการแข่งขันที่บิ๊กป้าป้าเข้ามาตีนะครับใครตีเท่ากับชนะใครใครตีเท่ากับแพ้ต้องพูดอย่างนี้ใครตีเท่ากับแพ้เพราะว่าเขามาตีแพ้เรานะครับเราไปตีเราแพ้เขานะครับ แต่มีชนะด้วยนะคลิปมีรักอันนี้นี่บิ๊กป้าป้านะครับนี่ครับไปกันไปกันไปกันมาอย่างนี้ครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอาวุธสี่ดาวเจอกันนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ